สวัสดีครับ
แป๊บนึง <laughs> รอให้นั่งก่อนสิ นี่คุณเป็นอย่างนี้มา2 เทปแล้วนะ
<laughs>
อ่ะอันที่อย่างเงี้ยผมให้คุณเปิดคุณก็ไม่เปิดเนี่ย
สวัสดีครับ GUYSTER
แป๊บนึงก่อนที่สกายเตอร์ตอนนี้เก
go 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 จริงๆ
ณ มาร่วมแจมด้วยเหรอเกณ
วันนี้เราจะมา
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กับ
กับเกมสุดยอดอภิมหาในตำนานลูซิเฟอร์69
นะ
คือ
เรากลับมาในเกม FIFA 22 ใน PS5 เป็นทีมเดียวกันดู
หลังจากที่ผ่านมาเราตบกันมาทำให้รู้เลยว่ากายขี้โกงจำไว้ว่ากายขี้โกง
ฮะ อะไรไกลก็แค่ใช้แมนยูซึ่งมันกากมาก
แมนยูมันเก่ง
แล้วกายเก่ง
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดดูก่อนมาเปิดรายการก่อน
ก็ ไปดูกัน
ไปดูกัน
เราก็จะมาใช้ทีม
เราจะเล่นทีมเดียวกัน
เราจะใช้ทีมอะไรดี
เราไปเก่งไหมอะไปเล่น่
นี ใช้ทีม
อะไรเบบี้มีอะไรอะไรครับมีอะไร เล่นด้วยอะมาเล่นด้วยกันไหม เฮ้ยเอาจริงเฮ้ยน้องแกเอาจริงกับกาย
ฮะเจนอย่า
เราเล่นนี่เลย ปารีสเหรอพี่อยากเล่นบาเยิร์นอะ
บาเยิร์นก็บาเยิร์น
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าที2-3-1พี่น่าจะคล่องกว่า ครั้งที่พี่แพ้เพราะว่าแผนพี่ไม่ถนัดนะจำไว้แต่ที่กายชนะได้เพราะกายโกง
อะไร นี่ไกลอุตส่าห์ไม่ใช้ไกลอุตส่าห์ใช้แผนที่ไกลไม่ถนัดเหมือนกันนะ
แมนยู4-3-3ไงแผนถนัดกว่า
4-3-3 Attack
ปกติกายถนัดแผนอะไร
4-3-3 Holding
แล้วแข่งกับทีมอะไรอ่ะ
เอา
เราเล่นบาเยิร์นมิวนิกเราต้องแข่งกับทีมที่แข็งแรงใช่ไหม ทำไมคนนี้เขาตัดกล้องหน้ากล้องบ่อยมากเลย
<laughs> ถูกต้อง ไม่เราต้องแข่งกับ
แข่งกับอะไร
ฮะเดี๋ยวฮะ เบลเยียม อะไร ทำอะไร
เนี่ยไม่ต้องเล่นเกมหรอกเล่นอย่างนี้ก็สนุกแล้วเนี่ย
เราต้องแข่งกับทีมมาอย่าง liverpool
liverpool เลยเหรอ ลีกทูก่อนไหม <laughs> ลีกทูก่อนไหม
<laughs> แต่ก่อน ลีกทูเรายังเอาไม่รอดเลย
ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนอันนี้เคยเล่นเกมนี้กับกายครั้งหนึ่งแล้วเราเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยเล่นเจาะเล่นทีมเดียวกันเจ๋งพวกเรามีคติประจำใจว่าสามัคคีคือ
พัง
พลังเปล่า
พัง
พังเลยเหรอ
พัง
จัดตัวละจัดตัวก่อน
ตัว เราต้องเอา สู้ลงซูเล่
อันนี้เป็นคนไทยนะคนเนี้ย
ทำไม
สุรี
ฮะ
นี่ไง
<laughs> ต้องสุด
SULE สุรี
กอเลตก้ามา อะไร โอเค
เดวี่
อัฟฟองโซเดวิ
ตอนนึง squad สำรองแกมีแต่ปีกอะปีกกับแบ็กอะ หากองกลางมาเป็น squad สำรองไหม
ก่อยพวก
เนี่ยเดี๋ยวพี่จัด squad สำรองให้จริงๆเราไม่ต้องสนุกกับเกมหรอกเราเต้นกันอย่างเดียวก็สนุกละ เออ
เอ๊ะ
พวกเราเป็นอะไรครับ
เอ๊ะ พวกเราเป็น สายแดง
พวกเรามาดูสามัคคี
เอาโยโยโย
ความสามัคคีของพวกเรานี่
พัง
พังเลยเหรอ
ใช่
เล่นเลยไหม
เช่
เราต้องมีแบบจับมือกันก่อนไหมแบบหนึ่งสอง
Well, what a game we have in store for you today.
เฮ้
The hype has been building all week, and we're just one
เฮ้ไง เราต้องแบบดีใจกัน แบบ สร้างความสามัคคีไม่เคยเหรอ
อุ้ยอาคันทา
away from kick-off time.
ร่าเจอทีม เก่าอ่ะ
Stay tuned for the live action.
อ๋อ
อาคันทาร่าฟามิเลียเฟส
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football, and we're looking forward to the game.
ต้อง
I'm Derek Rae, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
โห
ดู
And getting ready for what should be
ส่งให้เลยวันหน่อย
หลุด
potentially thrilling action here.
หลุดเดียวหลุด เดียว
เอ้ย
It is Bayern Munich
โทษโทษโทษ
taking on Liverpool.
พี่ไอ
Well, thanks, Derek.
ขอโทษ
The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
นี่เริ่มยังไม่ถึง2 นาทีนี่จะตีกันแล้วเหรอ เนี่ย
If you can win your individual battles,
เอามันกด R1 ให้เพนไม่ได้หรอ
outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
โอ้โห
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
ไม่ สวยแล้ว สวยแล้ว
ส่งก่อนเลย กายเล่นไปเลยพี่จะแค่เป็นตัวแปะให้เฉยๆครับพ่อ
Here's the initial 11 for Bayern.
ส่งมา
Manuel Neuer
ขอโทษ
โอ้โห
between the posts.
ขอโทษน้องขอโทษ
ไม่ส่งแล้ว
Lucas Hernandez plays alongside Niklas Süle at the back.
มีตัวให้ส่ง ตั้งเยอะแยะ โซเล่
Leroy Sané plays with Serge Gnabry on the flanks.
หมวดนี้นี่ เขาสร้างมาเพื่ออะไรครับ
And leading the line today,
เพื่อพัง
เพื่อให้เรามาตีกันเองใช่ไหมเนี่ย
Robert Lewandowski.
ใช่
ซึ่งปกติเราก็
โดน
Derek, they must finish here.
นั่นไง
Not bad
เลยบอกว่าลีกทูก่อนไหม
They take an early lead.
อันนี้ตาแรกเราจะอ่อนให้เขาก่อนเรา
Well, Bayern restart the game, and that should certainly shake them up a bit.
เปลี่ยนไปเลยวันได้ไหมเนี่ย พี่ไอทำไร
And the Liverpool throw in for Chile.
พี่เขา พูดคำหนึ่ง เขาขอโทษ
พี่ไอทำไร
พี่ขอโทษ
กายสวยกายกำลังจะสวน
Diogo Jota.
เป็นละส่วนที่ส่วนยังไงครับ
Potential danger here.
สวน ต้องมีหญ้าของ
อย่า แล้วก็มีปู่ด้วยไหม
Cross is very much on.
เออ พี่ไอนะ
Robertson.
ประตูอยู่ตรงนู้น
แต่แป๊บเขาจะยิงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไปชวนใน
Well, what a save that.
ประตูอีกเนี่ย
So alert there.
And a short corner, let's see.
เสียบไป
He's played it over to the near post.
หมันไส้
Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
แต่เนี้ยไม่อยาก เสีย บคนละเสียบกันอยากเสียบกันเองมากกว่า
Liverpool throw in here.
ส่งให้ตัวเองแล้วเราออกไปเนี่ย นะ
Well read to win possession back.
บ้า
นี่วางแผนไปหมดแล้วเนี่ย
Thiago.
ถ้ามันจะเละขนาดนี้ บอกเลยไม่ต้องเล่นอย่างนี้
It's with Fabinho.
นี่ต่อให้ไง
Jota. Well, that's how to break the spirit of the attacker.
นี่ ส่งอย่าง คม
Not to be advised giving the ball away there.
ส่งอะไรกัน วะ เราส่งอะไรกันน้อง
And Mohamed Salah now. Oh, that's Cecily from Neuer in goal.
ไกลไปพี่ ไกลไป
Short corner it is.
บอกป้าซื้อจอยมาเพิ่มไหมแล้วเราเล่นกัน3 คน แล้วอยู่ทีมเดียวกัน
โหเละชัวร์
ไม่มีเอา
ทุกวันนี้สองตัวนี้ก็แทบจะตีอยู่แล้ว
เอาเลวัน เลวัน ได้เซนเตอร์เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่
Well, the timing was perfect. Ball one. The shot's up.
เอ้ยเป็น
Well, it could be
โอ้โหลุด
โดน
ไม่โดน
<laughs> พอเราเล่นกันสองคน มันไม่ เข้าใจกัน
Corner kick played in.
โดนเหรอ
ไม่โดน
โอ้ย โอ้โห
And the keeper grabbed it.
นี่ละเรามีนักเตะจากเมืองไทยมาช่วยนะคุณสุรี
อย่าเล่นสุ่มเสี่ยงสิ
ทำไมสุรีมันสุ่มเสี่ยงยังไงคะถามก่อน
ไม่ใช่ เมื่อกี้ส่งสุ่มเสี่ยงมากเลย
กายน้องรัก
Joshua Kimmich.
เออสวย
Gnabry. Committed challenge.
แตะหน่อยไม่ได้เหรอ แตะเป็นไหมเนี่ยฮะ ส่งมา
Müller.
โทมัสมูลเลอร์เปิด เอ้า
เปิดอะไรกันครับเนี่ย
เปิด
Options in the middle.
นี่ผมยืนรอหน้ากรอบเขตโทษจนผม เมื่อยขาแล้วนะรู้ป่ะ
Getting the ball. This is Diogo Jota now.
วิ่งไปตั้งรับรอเลย
เรายังไม่ได้ยิงกันสักลูก
Salah. Well, technically offside, but not.
ออฟ ไซด์
เฮ้ย มันไม่เปลี่ยนตัวให้อ่ะ
Mane. Now can they make something happen?
โอ้โห เปลี่ยนตัวกัน
Well, it fizzles out thanks to that piece of defending.
มันสุดๆเลย
เลวันไก
ออฟไซด์
ออฟ
And that'll be offside.
มันส่งเอง
แทนที่
<laughs> ยังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ หรือว่ากดไปโดน
น่าจะกดไม่โดนแหละ
Matip.
เนี่ยรับไม่ดีไปโทษปีโทษก็โทษอะไรเขาเรียกว่าโทษปีโทษอะไรนะ
This is Salah.
โทษจอย
โทษกอง
โทษจอย
Great strong tackle, throw in forthcoming.
ทำไมต้องไปโทษจอยล่ะ
ก็เมื่อกี้ก็โทษจอยจริงๆเอาฟังโซเดบี้วิ่ง
ซึ่ง
กลับก่อน
A bad pass.
ฮะ
อันนี้เขาเรียกอะไรกับ World Class AI ใช่ไหม
ใช่
มี Amateur AI ไหม
The shot's up. Oh, he's through here.
นี่ดู
Retaining possession proving difficult.
วิ่งฉีกแล้ว
แตะแตะแตะ
What's he going to do here?
กดอนาล็อก
Müller.
ซัด
เฮ้ยจับมือ บอกแล้วที่ยิงเข้าได้เพราะพี่ไอซ์เก่ง
โกง
พี่ไอซ์เก่ง
ใช้ตัวโกงเลยเห็นไหมโทมัสมุลเลอร์
จริงๆพี่ชอบโทมัสมากเลยนะ ที่ประดิษฐ์หลอดไฟอะ
นั่นใคร
โทมัสเอดิสัน
So the ball is rolling again at 1-1.
เอดิ สันคาเมนี่
อะไรกันครับ
ใช่ เอดิสันคาเมนี่
เป็นนักเตะที่น่ารักที่สุดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ได้
เอดิสันคาวาอี้
คิมิโนโตะไหม
Alexander Arnold. Now Mo Salah.
เอ้ย
Crossing possibilities.
โอ้
ใครอยากเห็นมาดามแอนเล่นเกมนี้นะครับให้คอมเมนต์มาด้วยครับ
On the poor ball and easy for the keeper.
เละเทะ
Can they take the lead?
<laughs> เฮ้ย
Well, they've managed to get away with it at the end, Stuart.
ใจเย็นๆ ชิปนี้ง่ายไป
Yeah, he's recovered it well, but that was a really poor mistake to start with.
กาย อยากเห็นมาดาม แอนเล่นเกมนี้ไหม
เอ้า ซวยเลย หายแล้วโดน
ไม่โดน
เกือบไง
Cleared away properly.
<laughs> ใครเห็นก็ว่า โดน
ไม่โดนหรอก
Well, they can keep possession now.
เลวันเลวัน
Well, you sense it's just a matter of time before they do score a
แต่
ขึ้นทางให้แล้วเนี่ย
goal. They've been piling on the pressure now and really should be ahead in this one.
กาย
นี่ไงโชว์ส แต็ก
Players waiting in the middle.
อะไร
Liverpool throw in here.
นี่เลี้ยงยันลูกจบปโทเลยวะ
ก็มันยังไม่ออกเต็มใบเลยอ่ะ
นี่เลี้ยงยันลูกจบปโทเลยวะเนี่ย
Mane.
ก็มันมีตัวให้ส่ง หรือเปล่า
And this is Diogo Jota now.
มันใช้ตัวเพจไม่ได้ไงเล่นไม่เป็นเลย
This looks promising. Robertson.
ใจเย็นๆใจเย็นๆเราปิดทางไว้อะฮะมันยังมีมุม เปิดอีกเหรอ
Giving the ball away.
นี่
Working at pace.
เอ้า
โอ้โหโทษพี่พลาดเองพี่พลาดเอง
ฮะ อ๋อตอนแรกหนูนึกว่าหนูได้บอล
Excellent ball over the top.
แสดงว่ากายพลาดแสดงว่าพี่ไม่ผิด
Well, the decision is
เมื่อกี้
ไม่
offside, and he's bound to be a bit disappointed.
เมื่อกี้ เห็นบอลมันวาร์ปไปวาร์ปมา
He's actually made his run before his teammate had control of the ball, and that's why it's offside.
ประวัติส่งให้สุ รีนะครับ
เฮ้ย
นี่เราเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นอะไรของกาย
เอากองหลังขึ้นมาเลี้ยงมันก็แจมแบบนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวแล้วแม่งแล้วดูมันช่องโหว่
Fabinho. And Mohamed Salah now.
โห
โอ้ย
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
นี่ชนะพี่ได้ พระกงนี่ หลุดครับหลุด
This might have potential.
นี่ให้เครดิตใจด้วยเลวัน
เลวัน
โอ้ ไอพี่ไอ พี่ไอ
So the whistle then,
ทำไร
we're at the halfway stage in this match.
ก็กายบอกเลวาน พี่ก็ส่งให้เลวานเลย
เปิดสิครับ
อ๋อพี่ว่าให้เปิดเรียบ
Well, Sadio Mane can help the attack in so many different ways.
กายบอกไม่เคลียร์ไงกายผิดเนี่ยตรงเนี้ยพอกายบอกไม่เคลียร์กายแล้วบอกว่าเปิดให้เลวานถ้าเปิดให้เลวานพี่ก็จะยิงเปิดให้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะขอดูไอ้นี่หน่อย แมทแฟก เราครองบอลเยอะกว่าแต่ว่า
แมตช์แฟก เรายิงไปสอง เราคอมบอลเลยยิงไปสองเฮ้ยแต่เราทำประตูไปหนึ่งแสดงว่าไอ้ที่ยิงคมเพราะว่าพี่ไอเป็นคนยิงพี่ไอเก่งแฮชแท็กด้วยพี่ไอเก่ง
แต่ว่าเรายังเสมอกับ liverpool อยู่
เกมเขาบอลเขาใครเขาเตะกัน10 นาทีเขาเตะกัน
Plenty to consider based on what we've seen
เนี่ย 90 นาที
ฮะ
so far
อะไร10 นาที
as the second half begins.
ใครเขาเตะกัน10 นาที
นี่มัน45 นาทีแล้ว
แต่ถ้า16 ปีแห่งความหลังก็จะเป็นเพลงสุดเพลงของคนยุคเก่าหน่อย
Diogo Jota. This is Salah.
เสียบโอ้โห ใจเย็นๆ ก่อนใจเย็นๆก่อนนะน้อง
Important piece of last-ditch defending.
ปึ๊บไปซานี่
สานี้
Leroy Sané.
เอ้าเปลี่ยนโอ้โห เปลี่ยนนะ
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
โอ้ ย เอ้ยวิ่งหน่อยวิ่งวิ่งเลวันเอ้าเลวันบ้าเลยหน้าตาแบบ
And continues his run.
กอเลตก้าโอ้โห
And this situation could be dangerous.
ฮะ ฮะเมื่อกี้พี่ไอ้ทำอะไร
โอ้โหเฮ้ยซาร่าโอ้ยซาร่าเร็วอะ
เอ้ย อุ้ย เหยียบไม่อยู่อ่ะ
Space and time for the cross.
เฮ้ยเร็วมาก
Well, still an issue here.
นี่เบิกทางไว้นี่
ฮะ มันส่งแย่จัง ภาวะ ปาวาแกทำอะไร
Salah.
อะไรไม่ดีโทษปาวา
ปลาวานี่ที่เป็นอยู่ในทะเล ป่ะ
นั่นปาวา
And they'll get ready for the throw-in.
มีวินเนอร์ช้าง เอาปาก
Alexander Arnold.
เฮ้ยพี่ไอวิ่งกลับหลังทำไม อะ
And how well the keeper did.
โทษลั่น
Well, that's just exceptional.
อยากให้นอยเออร์โชว์ไงว่ามันเก่งแค่ไหน
There.
เดี๋ยว
Playing it short.
เป็นฟิลโจนเหรอครับ
Not a deflection.
ทำไมครับ ปั้นประตูนะ
แพนด้า แพนด้าตาดำดำ
Over it comes.
ตาดำ
And he clears the danger.
ด้า
มาส่งมานี่
หมีแพนด้าตาดำดำ
เอา
กายหลุด
And a chance for him on the flank.
นี่มันลูคัสนะ นี่มันลูคัสเฮอร์นันเดส นะ
And players waiting at the far post.
โอ้ย
Well, he wasn't messing around with the clearance.
ทำไมไม่ยิงกับเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ยิงอ่ะพี่
A chance now with the corner.
อะไร
ทำไมเมื่อกี้ไม่ยิงอ่ะ
Just listen to these fans.
มันต้อง เปิดไหมล่ะ
They're urging their team to score here and take the lead.
เราโชว์จรวดทางเรียบไปเราต้องโชว์ความเก่ง
They have elected to go to the bench at this stage of the
โอ้โห
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
game. Not a harmless effort when all is said and done.
เพราะว่ากายดูมุมไม่ ดี
อะไรกันไม่ได้เป็นคน เปิดพี่ไออะ
Well, as you can see from those stats, they're just not creating enough.
เป็นคนเปิด ฮะ เรายิงไปแค่
They need to play at a quicker tempo, get the ball into the danger area and get more players in the box.
3เองเหรอ แล้ว ดู liverpool ยิง ไป 10
นี่เราเหมือนเรา
Make the opposition have to defend.
โดนมัดแล้วก็เราก็ตีเขา
เราโดนต่อย
And that's great work to keep it in play.
อ้าวเราอีก 3ลูกมานี่
Roberto Firmino.
นี่
Defensive efficiency personified.
เฮ้ยซาเน่
กายไป
แตะสิครับ
Sané.
โอ้โหเบียดเอาได้
It needs an accurate cross.
โอ้ ย
Well, the keeper was always likely to do his job under no pressure.
เดี๋ยวเกมก็จะจบจะบอกนะว่าต้องต่อเวลา
นี่เพิ่ง60 นาทีจะกลัวอะไร ถ้ายิงจุดโทษนี่จะให้ใครยิง
อ่ะเปลี่ยน
ถ้ายิงทำไมต้องให้พี่ได้ยิงด้วย
Salah.
อ่ะเพราะอะไรกดดันส่งมาให้พี่หมด
เปลี่ยน
A creative look about this.
แต่อย่าเล่น
นี่
And it's a really poor challenge.
กาย
Now, what's the referee going to do about it?
ใครโดน เหลือง
ลูคัส
Substitution time it is here. Well, deemed to have been a cautionable offence.
เลวันวิ่งมาตั้งนานยิงไม่เข้าเลย
Well, no question about it. He deserved his booking there.
เฮ้ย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 
And there is the goal to re-establish their advantage.
เย้
สนุกไหมเกณฑ์
เปลี่ยน
สนุกไหมเกณฑ์ สนุก
โอ้
พอเห็นพวกพี่วิบัตินี่ก็สนุกกันเลยเนาะ
โหวิ่งไปหาคอปเลยเหรอไกลจัดอะครึ่งสนาม
นี่ไงเดี๋ยวเล่นเอาคอนเทนต์แล้วเราก็จะตีเสมอ 2-2 ให้ดู
Two-touch passing is absolutely outstanding to play around the pressure.
กว่าจะยิงได้มันนาน
หมายถึงว่าการนี้เขาจะยิงเราได้หรือเรายิงเขาได้
เรายิงเขาได้เนี่ยนานนะ
You can't be beaten at your near post like that.
โอ้โหแปะ
After falling behind, the onus is on Bayern to come up with a response.
ไม่ทำอะไรกาย
กดปิด
Thiago.
กายคิดว่าเราอยู่สวนสยามเหรอที่แบบตื้อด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 ื้อเนี่ย
นี่ไงสไลเดอร์ปิ้ว
Milner. Alexander Arnold.
เอ้ยลืมไปมัน
Salah.
ไม่มี
It's with Roberto Firmino. Good use of the ball, but can they trouble the defence? Well, not cleared away completely.
เดวันเหรอ
I think the threat has been averted. Racing forward, trying to catch them out.
ส่ง
A foul, but advantage Bayern.
ชิป
Can he get them?
โอ๊ย
Oh, just narrowly off target.
พี่ไอ
Well, they work with such pace and intent.
ขอโทษนึก ว่า
ชิปสิ
Fantastic move, just couldn't quite cap it off.
ชิป
ขอโทษ
So deciding to make a personnel change at this juncture.
L1 L1 ใช้เป็นเปล่า L1
ใช้เป็นแต่ ไม่ได้ดีกว่า
Milner.
กด L1 สิ
ขอโทษนึกว่ามุมมันได้ตอนแรก
มุมมันไม่ได
Oxlade-Chamberlain.
้
Here's Milner.
อุ้ย
And the referee says play on, advantage Liverpool.
ขอโทษ อ้าว
High quality defending. Salah.
นี่ไง เด็กเก่าฮะ
And now passing it through.
โดน
Is it going to be? And he's made it a brace for himself. The defenders just unable to stop it. And he's having a field day.
ไป
เปลี่ยนตัวก่อน
เปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนตัวเรารู้สึกว่าตัวที่เราเล่นอยู่ไม่ค่อยดี
เราต้องเอาโคมันลงแล้วไม่ไหวกัน
นี่พี่เห็นที่เห็นว่าตอนนี้มาเล่นปีกได้เชื่อนะซาบิเซอร์เนี่ยเล่นปีกได้ ลองมาเปลี่ยนแทนดู
So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here.
เอา
What's going to happen next?
มันนับว่าเขี่ยแล้ว
ใช่มันน่าว่าเขียนละ
เมื่อกี้พี่ไอกดเขี่ยพอดี
น่าจะใช่
เย
Andrew Robertson.
้เย้เสริมเกมบุกกับเกมรับ
Well, he's outplayed.
โอ้โห
แยกกันเล่นว่าเละแล้วเล่นรวมกันเละยิ่ง กว่า
Completely so.
หนักเลย
กล้าเละยิ่งเยอะประสบการณ์
พูดในทัดขัดคำว่า
Just gets bigger.
โดนแชมเบอร์เลนยิง ก็ทีมมันเก่งไปอ่ะ
liverpool นะ
เออ
ไม่พวกเรากระจอก
ไม่ทีมมันเก่งเกินไป
ตอนแรกเสนอว่าเล่นกับลีกทูไหม
Just isn't good enough.
เออ
จะได้เจ็บน้อยหน่อย
In the dangerous area, just poor defending all round.
ไม่แต่ถ้าเราแพ้ลีทูก็ไม่มีคำจะคำ
อ๋อคืออย่างน้อยถ้าแพ้ทีมแบบทีมเก่งๆมันก็จะแบบความเสียหายน้อยหน่อยใช่ไหม
I couldn't find a teammate, unfortunately.
พี่ไอ ทำอะไร
ปะกายส่งแรงไปแล้ว
อ๋อ เราได้เหรอ
Well, these fans are starting to leave here.
เราได้
There's just no chance of a comeback now.
เฮ้ย
ไม่เอาเหรอ
ไม่ออฟไม่ออฟ
Stewart with a chance.
สัตว์ ชิป ไอ้ไม่ใช่
Well, he got the touch on the ball, and so a
ปั่นไม่ เป็นเหรอ
ปั่นไม่เป็น ครับ
corner it'll be.
มุมแบบนั้นมันต้องปั่น
เหรอ
And played in by Kimmich.
ซาบิเซอร์
Well, no danger now. What's he going to do here?
โอ้โหจะซัดไกล
Müller. Tremendous challenge.
เอ้ยอีกแล้วเหรอ ใจเย็นๆซาร่าสีแดง
Mohamed Salah now. I think most defenders would expect to be booked,
กินเหลืองไป
halting an attack in that fashion.
คนนี้ทำไมเขาดูสนุก
Well, deemed to have been a cautionable offence.
กับทุกคนเหลือเกิน
เมื่อกี้ถ้าปล่อย
Well, no question about it.
นะ
He deserved his booking there.
มันก็เข้าอยู่ดี
อย่างเงี้ยใช่ไหม
นั่นไงโอ้ย
Oh, tremendous header that time, but the goalkeeper was there.
<laughs> โอ้ ย
นี่ไงไก่ฉลาด
And the corner for Liverpool.
ไก่เสียมตัดเกมกัน
And it's Salah with the cross. Well, a bit short with the clearance.
เอา
Well, let's see what they have in store for them on the break.
จะส่งนะ
อย่าส่งพี่ก็จะส่ง
Joshua Kimmich. A really sumptuous ball.
เลวาน โอ้ย
And nearly the ideal ball, but a good piece of defending.
ไม่ ถึง สอดตามช่องมา
Well, not long to go, and really, Stuart, all in all, disappointing from a Bayern perspective.
เอา อะไร ฮะ มันเสียบทำไม
Well, they just never got going.
แพ้ช่วยเดียว
People will point fingers towards the centre-backs and keeper, and to be fair...
ว้าย
Oh, wait, Stuart, they might score.
โดน โอ้ย โดน
Well, you're absolutely right. That's a top-class save.
เออ
เข้าใจแล้วทำไมถึงเป็นกัปตัน
กายไหนๆแล้ว กัปตันเรือนะ
กัปตันทีมเฮ้ย
And the keeper
โอ้โหกาย
ฮะอะไร
เมื่อกี้กายโขกนี่เกือบแล้วนะกาย
ไม่ไกลไม่ได้มันโผล่
เอากายไม่ให้คนโขกเหรอ
option preferred.
เหมือนซา
And that's how to dispossess your opponent.
นี่เราเล่นมวย ปั้มหรือบอล
น่าจะอยู่ในหมวด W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  E
And that will be all for this game.
เละเทะ
It ends in frustration and disappointment for Bayern
เจอทีมเก่ง
ทีมก็ไม่ได้เก่ง
Munich.
มากทำไมเราเล่นกันกระจอกกันขนาดนี้
A defeat for them. Your assessment of the performance?
เก่งนะ
Oh, I would echo that was a worrying.
โอ้แม่อย่างงั้นๆอะ
ก็ วันนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้
ตอนนี้เราเริ่ม
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกดแชร์ด้วย แล้วก็
แล้วก็อย่า
แค่นี้บ๊ายบายเงียบแล้วก็